ถ่ายน้องๆหน่อย
ทุกคนเรานั่งกันอยู่ โหทุกคนไม่ได้เลยอะแบบ สุดตา
มันกระพือ
อะไรก็แบบ
มันหนักตาปะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรอะ
วันนี้ปอสวยมาก
คืออะไรอะ
ดูดวงไหม
โหถามจริง
ขอดูดวงไหม
ดูเดี๋ยวก็ดวง
ดวงตอนนี้กำลังขึ้นนี่ดูให้เลยจบ ร้อนไหมร้อนไหมปอ
ไม่ร้อนค่ะ
นั่งข้างกันหน่อยค่ะทุกคนอย่ามานี่ค่ะ
โอ้ไม่ต้องอ่ะ
อย่ามาจ้าเขาจะได้เห็นทั้งสองคนจ้า นั่งลงไอ้ ผู้กันนั่งลงกางเกงผู้กันนั่งลง ไม่เป็นไรค่ะพี่น็อต ปอชอบทะเลไหม
ชอบเวลามันเย็นอะ แบบชอบตอนที่มันแบบตกพระอาทิตย์ตกอะ
เสื้อคู่ด้วยไหนผู้การอยู่นี่ค่ะผู้การเราเข้ากล้องหน่อย เสื้อคู่ใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะเสื้อพิชาติฟาร์มนะคะทุกคน
พี่น็อตบอกว่าวันนี้เราจะไปขายไข่กันครับ
คลิปโคตรดุอะ เอาคอนเทนต์
อ้ายเสื้อคู่ กลับไปเรียนวันไหนพรุ่งนี้
อุ้ยแบตเราเป็นสีแดงแล้ว
กลับคืนนี้แหละค่ะทุกคน
หนูว่า
แม่แบบักเต็มที่เลยเสียงลมมันดังอ๋อเหรอทุกคนเสียงลมมันดังเหรอหนูป้องให้ มันยังดังอยู่ไหมคะทุกคนเสียงลม ปอเป็นอะไรหรือเปล่าขนตาหนักค่ะทุกคน
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่งใกล้กันหน่อย
ตาไม่ ต้องตัดแว่นแล้วเนี่ยไม่ต้อง
ตาเบลอ
แบบเนี่ยถ้าเวลาออกแดดเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าเหมือนปอแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันมองแบบอย่างเงี้ยมันมองแดดไม่ได้อะ แสบตา
ปอตาไม่สู้แสงนะทุกคน ไม่ใช่ทั้งเสียงลมทั้งเสียงรถเลยทุกคนมันอยู่ริมไอเนี่ยหนูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ พี่น็อตหิวอะไรอ๋อเห็นพี่น็อตด้วยเหรอทุกคน พี่น็อตซื้อโรตีค่ะ ตาไม่สู้แสงใช่ค่ะปอตาไม่สู้แสงค่ะ ได้โทรศัพท์ใหม่ยังคะทุกคนค่ะพี่ฝัน ตอนนี้เราอยู่ทะเลค่ะ
ประเด็นนะธนาคารใช้
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่คอนเทนต์คู่หน่อยค่ะลงคอนเทนต์คู่หน่อยค่ะ
เอาอย่างเดียว
เป็นเพื่อนกันมาคอนเทนต์คู่เลย
คอนเทนต์ <laughs> เอ้ย
ก็ไม่อยากทำอยู่แล้วอะ อย่าคิดว่าง้อนะตลกเรา
คือคน นี่
อ่ะ
น้ำหยดลงหินทุกวัน
หินบอกเป็นเพื่อนกันเถอะนะ
หิน บอก เอ้ย ขอดูมือปอหน่อยปอขอดูมือหน่อยค่ะ นี่ทุกคนอนุให้ดูใกล้ๆ
ทำไมอะ นิ้วหนูก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะทุกคน
<laughs>
เนี่ยไม่เห็นมีไอ้ที่เราร้องเพลงเพราะๆบ้างเลย
ไม่ได้โทรศัพท์ไหม สงสัยน้องๆน้องๆเหนื่อยไม่ใช่ค่ะทุกคนพอดีปอตาสู้แสงตาสู้แสงไม่ไหวค่ะ
ไม่เหนื่อย ไม่เห
ตาสู้แสงไม่ไหวค่ะทุกคน เดี๋ยวนั่งกินอะไรแล้วก็กลับค่ะ
มีแค่เราที่รู้
มาชงเยอะๆ มีงอน มีงอนเขาบอกมีงอน พู่กันนั่งใกล้ปอหน่อย เขาเป็น buddy กันเอ้ย พู่กันนั่งลงข้างล่างกางเกงขาสั้น
ทำไมพู่กันถึงใส่กางเกงขาสั้นอ่ะ
อุ้ยเขาห่วงกันหรือเปล่าคะทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่มีเกงขายาว
เออเลิศ
เขาห่วงกันหรือเปล่าคะทุกคน พู่กันนั่งลงตรงนี้ได้ไหมนั่งเอาขาหย่อน
ทำไมเกงขาสั้นเราทำไม
ไม่ใช่ มันเดี๋ยวมันจะขึ้นว่ามันโป๊อะไรอย่างเงี้ย
ถามจริงเถอะ พวกฝรั่งเขาเดินทำไมกันวะตอนนี้มันร้อนมากเลยนะเว้ย
<laughs> เอาก็เมืองเขาหนาวไง เมืองเรามันร้อน เขาก็ชอบอยากได้เดินแบบ
หิวไหมเพื่อน
ร้อนๆ พู่กันจะซื้อให้กินเหรอ
เออซื้อเอง
เอ้ยอ๋อหิวไหมไปซื้อเองนะเงี้ย
ใช่ครับ
ซื้อไม่ได้ด้วยตอนเนี้ย
<laughs> เอ้ยเขาพูดมาขนาดนี้แล้ว เขาซื้อไม่ได้อ่ะ
น่ารักว่ะ
หมายถึง
เนี่ยดูดิทุกคน
คำว่าเพื่อนพูดเบาๆก็เจ็บ
ทำไมจะคุยไหมพูดเก่งอ่ะ
อะไรอ่ะ เจ็บนะ อยู่ไหนคะ
มา Q&A ค่ะ ทะเลกับภูเขาชอบอะไรคะ
ต่อ อุ้ยถอออกแล้ว
<laughs> เอาตอบคำถามก่อนค่ะ ทะเลกับภูเขาชอบอะไรคะ
มันดีคนละแบบ เลือกไม่ได้ค่ะ แล้วแต่อารมณ์ตอนนั้น
ทะเลกับภูเขาชอบอะไรคะ คุณพู่กัน
ชอบแมงปอครับ
ว้ายแรงมาก
การอ่ะ เอาให้
<laughs> แรงมาก
เอาจะเก็บไว้ก็ได้ไม่มีใครว่า
แรงมาก วาย
ทุกคนฟันหนูหล่ออ่ะ
<laughs> ฟันไหนดูโชว์ฟันหล่อดิ
ทุกคนหนูฟันหล่ออ่ะ
<laughs> เขิน เอาอีก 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 นางแกะขนตา <laughs> ขนตากันซะงั้น
คนมันเท่อะมาไงก็เท่
เป็นยังไงบ้างเด็กๆถ่ายรูปกันหรือยัง
พี่ฝันมาแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันอะ
อะ แต่ประเด็น คืองานพี่กุ้งอ่ะมันจะไม่ทันนะ
ใช่ เพราะว่าเขาให้หนูไปรอที่ อะไรนะ
พัฒนาการ
อะไรพัฒนาการตอน
ทุกคนพี่ฝันมาแล้วนะคะ
5:30อ่ะ
นั่นไง
ใช่ หนูก็ยังว่าอยู่
เอางี้ไหมล่ะ เอางี้ ว่าวันนี้เราถ่ายรูปเล่นกันไปก่อน
ค่ะ
แล้วกลับไปทำงานกับพี่กุ้งให้เสร็จ แล้ววันเสาร์ที่25ดูตารางงานก่อนดูดิ
เสาร์ที่25คือเสาร์ถัดจากเสาร์
ไม่ใช่เสาร์สิ้นเดือนเลย เดี๋ยวดูตารางงานสิ
มีคนทักมาเยอะเลยค่ะแต่ว่าหนูยังไม่ได้ตอบ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง ต้องลงคิวงานกับพี่นิ่มเดี๋ยวพี่มีงานด้วย แป๊บนึงนะ
ในโน้ตค่ะพี่
นี่ไม่ใช่
อ๋อ
เนี่ย
มาถึงทะเลกันแล้วนะคะ
เสาร์นี้ เดี๋ยวนะ
ใช่ไหมครับ
เสาร์นี้ปุ๊บเสาร์หน้า มันสองเสาร์ใช่ปะ มันสองเสาร์ วันที่5พี่ฝันพาไปเกาะล้านไป2 วันเลย
ไปไหมคะ
ไปไหม
นั่งเรือ
เนาะ ไหนๆไปทะเลเราก็ต้องอยากไปกินอาหารทะเลเราต้องอยากไปเที่ยวทะเล อยากไปไหม
เขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กๆก็วิ่งกระโดดไปแล้วนะ
ใช่ไหมอยากไปไหมแต่ว่านี้เราติดงาน ก็คือเดี๋ยววันที่5วันที่5กับวันที่6อ่ะเดี๋ยวพี่ปันพาไปทะเล
ค่ะ
มาหาพี่ในวันศุกร์เลย
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ปันจัดการเองเดี๋ยวเราไปเที่ยวเกาะล้านกัน ไป 3 คนเล้ยเพราะวันนี้คือน้องติดคิวงานไงใช่ไหมล่ะ
ได
ค่ะใช่
เดี๋ยวถ้าไม่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะไม่เอ็นดูเขาจะว่าแบบเราติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
เหนื่อยแต่ว่าต้องสู้ก่อนพี่ใช่ค่ะ
เหนื่อยเราซื่อก่อนเพราะตอนนี้มันเป็นช่วงงาน เดี๋ยวพี่ปันจัดการให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวไปที่พักเกาะล้านไปกินไปเที่ยวไปขี่รถเล่นบนเกาะล้านสนุก เชื่อเถอะ เนาะ อดใจทำงานอีกแค่เพราะมันมีคิวงานของใครบ้างอะ
เต๋าเต๋าปลาหมึกปลาหมึก
อาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไปอะยังไงอะ
ปลาหมึกปลาหมึกย่าง
เฟิร์สทักมาหาหนูเขาบอกว่าอยากขอคิวไปไลฟ์ช่วยงานช่วยน้ำท่วมที่เฟิร์ส
เออกินมีซื้อให้น้องกินด้วย
ใช่เขาให้ไปเชียงใหม่
อ๋อต้องดิวกับพี่นิ่มก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้คิวน้องเต็มทั้งเดือน
ใช่หนู
เดี๋ยวคิวน้องเต็มทั้งเดือนเอาง่ายๆคือต้องดิวคิวกับพี่นิ่มก่อนเพราะคิวงานน้องเต็มทั้งเดือนเลยนะคะแม่ๆว่างแค่จันทร์
เนี่ย เป็นไรหรอก